และแล้วไอ้ด่านที่จังไรที่สุด ตั้งแต่ที่ผมเคยเจอมาฮะ มันก็กลับมาอีกครั้งฮะ มาบอกเลยว่ารอบนี้ แก้แค้นได้ไอ้ด่านป้อมปืน ไอ้ป้อมปราการเอเลี่ยนทำไว้แสบมากเลยในคลิปนู้น วันนี้ผมอุตส่าห์รอเลย แบบผมแบบยังไม่ได้สู้ที่แบบเตรียมรอเลยแบบมาบูลลี่มันน่ะ มาและแน่นอนเซตในวันนี้ที่ผมเตรียมเอาไว้บอกเลยว่าสุดยอดแน่นอนนะ นี่ เลยนี่ฮะเซตฮาเร็ม ยังขาดอีกคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกันแป๊บนึง อ่าลูริเจ้าแห่งท้องทะเลฮะ มาเซตฮาเร็มในครั้งนี้ผมครบแล้วฮะ ได้มาครบแล้วภูมิใจมากเลย โอ้ อุตส่าห์เก็บมาเนี่ยครบทุกคนแล้วเนี่ย มนุษย์ ทุกคน เริ่ม ชั้นที่หนึ่งของป้อมปราการเอเลี่ยนนะ บอกแล้วว่าด่านแรกนั้น easy ใช่ไหม แต่พอด่านที่เจ็ดนู่นนะบันเทิงกันเลยทีเดียวอ่ะ การ การเล่นเซตแบบ การเล่นเซตแบบนี้นะผมบอกเลยมีข้อเสียอยู่ประมาณหลายเรื่องเลยนะ หนึ่งก็คือการใช้ค่าของตัวละครอ่ะ มันแพงมาก แต่ละคนเนี่ยราคาขึ้นขึ้นไปอ่าสามพันห้าขึ้นไปอ่ะ ใช้แพงมากนี่คือข้อเสีย แล้วข้อที่สองก็คือ แต่ละคนชนะทางไม่เหมือนกันฮะ ชนะในด่านแรก ชั้นที่สองเริ่ม อ๋อใช่ข้อเสียข้อที่สองฮะก็คือมันก็คือแต่ละคนอาจจะมีความสามารถสู้ที่แตกต่างกันนะ แตกต่างแต่ละคนเนี่ยคือสู้แบบ ในเนี้ยในในที่ผมมองมานะในเซตเอเลี่ยนเนี่ยมีแค่เอเนลกับน้องคาตานะเนี่ยสองคนเนี่ยที่สู้กับเอเลี่ยน ได้เนี่ยนั่นนะ ชะลอน้องคาตานะคือชะลอส่วนน้องเอเอเนล จะสามารถ knock back เอเลี่ยนได้ที่เหลือก็สู้กับสีอื่นๆนะ อ๋อใช่ผมได้บัวตุงบัวตึงบัวตึง ชื่ออะไรเนี่ยบัวตึงใช่ไหม ตัวละครใหม่เนี่ยบัวตึงใช่ไหม กับผมได้อีกสองคนมา เซตเป็นเซตเดียวกับเอเนลด้วยได้มาสองตัวพร้อมกันเลยดีใจสุดไปเลย ไปเลยน้องคาริเซ่ตบบ้านมาแล้วไปสู้กับไอ้บอสไม่ได้ เลื่อน หนึ่งหมื่น อี เอ็กซ์ พี ด่านที่สามฮะ เริ่ม โหแกน่ะมาตัวเดียวกันเหรอแกสู้ไม่ได้เลยกับไอ้บอสชั้นที่สิบชั้นที่สิบมันกัดบ้านดอกเดียวแล้วเกิดใหม่จำได้เลย โคตรเจ็บ คลิปนู้น เออผมบอกแล้วผมว่าจะไม่ไม่มายุ่งแต่ผมเก็บสมบัติมาพร้อมตอนนี้บอกได้เลยว่าต้องชนะให้ได้ เอเนลไป ฝากความหวังไว้ที่ใครไม่รู้ <laughs> ในเซตนี้นะเดี๋ยว ผมไม่รู้เหมือนกันจะชนะหรือเปล่าเพราะว่าตัวที่สู้เอเลี่ยนมีอยู่แค่สองคนเอง ไอ้ย่านี่แล้วนี่มันหอคอยเอเลี่ยน ผมจำความเจ็บปวดในรอบที่แล้วได้เลยนะ เจอหมาแบบหมาเนี่ยตัวเดียวอ่ะ อยู่ๆมัน แบบผมนึกว่ามัน damage มันแบบไม่ถึงหมื่นหรอกมั้ง สุดท้ายมันกัดบ้านดอกเดียวหมื่นสี่แตกหาย จิบวายวอดกันหมด ทำได้ไงอะ นั่งงงกับตัวเอง ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด มา เราคุยจนจบบ้านกันอีกแล้ว แมวซุ่มยิงอะ ก็ถือว่าด่านนี้เป็นการเก็บชั้นที่สี่เริ่ม ถือว่าด่านแบบนี้เป็นด่านที่เก็บประเภทของไอเทมได้ดีมากเลย แล้วก็อื่นๆนะแต่เสียดายไม่ได้ drop ผลไม้ต้องเป็นด่านไอหอคอย หอคอยอะไรละ ลืมนะ รู้สึกมันจะ drop ผลไม้ด้วยถ้าเราเล่นถึงชั้นที่ยี่สิบอะ มา แล้วเนี่ยข้อเสีย คือถ้าตังค์มันไม่ทันมันก็มาตีบ้านแล้วมันก็รู้สึก เจอแน่ไอ เปิดโปร ไปเลยตี้ฮาเลม ไม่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 คิดไม่ฝันเลยเนี่ยว่าจะได้มีตี้ฮาเลมอย่างเขาบ้าง <laughs> ครบแล้วทีนี้ <laughs> ตัวละครที่ผมภูมิใจในเซตในตี้ฮาเลมนะ ก็คือมีทางด้านของมิกุแล้วก็น้องคาริเซ่ สองคนที่ผมภูมิใจสุดแล้ว ผมไม่คิดเหมือนกันว่ามิกุจะมาด้วย <laughs> แล้วโชคดีสมได้ด้วย ไม่มีอะไรดีเกินนี้อีกแล้ว ชาว Colorful Stage ต้องภูมิใจในตัวผม ตี ด่านแห่งมหาวิทยาลัยไซเบอร์ฮะ เอาคนที่มีความอ่ามีคนที่ อ่าอะไรนะ <laughs> ลืมแล้ว เซตของวิทยาลัยไซเบอร์ฮะ ทำไมเรียกยากเนี่ย เลย ไทเปตบมันบรุม ชนะ ชั้นที่สี่ easy ชั้นที่ห้า ร้อยยี่สิบพลังงาน เออ เริ่มใช้เยอะแล้วแฮะ ไปเลยบัวตึงเนี่ยเป็นไงร่างสองว่าสวยงามเหลือเกิน อู้ อีตบลอยได้ด้วย ความสามารถคือทางด้านของการชะลอลอย แล้วก็นั้นนะ ฟาดฟัน damage แรงขึ้นกับรอยและเทพ บอกเลยไปอยู่เซตลอยกับเซตเทพของผมตอนเนี้ย ไปอยู่คู่กับน้องคาริเซ่ น้องคาริเซ่ตบเทพแรงมาก ก็ไปอยู่คู่กันอะ เออผมเออทุกคนเคยสงสัยไหม ถ้าสมมุติว่ามันเป็นตัวสองประเภทใช่ไหม แล้วถ้าไอ้บทอ่าสมมติมันเป็นอ่าลอยผสมเทพใช่ไหม แล้ว ถ้าให้น้องถ้าให้บัวตึงไปตี damage มันจะสองเท่าไหม เออ น่าสนใจไงแต่รอบนี้เราก็จบบ้านมีบอส อืมท้อแท้เหลือเกิน เออ บอสเพิ่งออกมานี่วา ชนะ อีกแล้ว ง่ายมากเลยเนี่ย ตัวแมว ชั้นที่หก ใกล้จะถึงละ นิดเดียวเท่านั้น เออ เอ้ย ฮิปโปมา วู้ ดีใจมาก ดีกว่าไอ้หมามาอีก แล้วประเด็นก็คือตังค์ไม่พอในการที่จะซื้อตัวละครตอนแรก อ๋อ ใช่ผมลืมบอกไป <laughs> อ่า ยังไงนะ ลืมละ มา ไอ้โปใจเย็นเพื่อน ตีบ่มึงตี damage อะไร เฮ้ย damage เออ damage มันก็ไม่แรงไง damage นิดเดียวเอง เออดี มา น้องทาโนเมะคือสามารถสู้กับเอเลี่ยนและซอมบี้ได้ ผมเลยไปวางไว้เซตเอเลี่ยน เออไม่ใช่เซตซอมบี้เออ ไปสู้ให้น้องทาโนเมะไปสู้ซอมบี้ดีกว่าอีก ตบมัน โอ้หน้ายักษ์มาไว้รอบนี้ ไม่ต้องห่วงน้องคาริเซ่เคลียร์ได้แน่นอน เออ ตัวยักษ์ไอตัวหน้ายักษ์นี่คือมันเป็นรอยด้วยใช่ไหม เออ ให้ให้บัวตึงมาดีไหมนะ เออบัวตึงมาอ่าไม่ทันละ เออ บัวตึง ชื่อบัวตึงใช่ไหม สงสัยกับตัวเองเหลือเกินว่ามันว่าเธอคนนี้ชื่ออะไรกัน บัวตึงใช่ไหมเห็นได้ยินชื่อมาเห็นว่าชื่อบัวตึง <laughs> ชนะ สี่อู้โอ้ของดีของดี เอ็กซ์ พี อันนี้รับได้ ไป กดหนึ่งน้อง น้องเร็วๆรีบ cooldown ตีมันตีบ้านแรงกว่าไอฮิปโปนั่นอีก โอ้โห ไอฮิปโปแล้วมันตีแค่ราวๆสัก พันหนึ่งอะ ราวๆถึงพันไหม แทบถึงร้อยอะแต่น้องไอตัวเนี้ย มันตี มันตีโคตรแรงเลยดอกละพัน เกิดใหม่เลย นี่สิตัวที่ภูมิใจถึงแม้จะไม่ได้เก่งกับเอเลี่ยนแต่ก็เก่งกับเทพฮะ อี damage น้องก็ราวๆสัก เท่าไหร่อ่ะ อ่า ราวๆหกหกหมื่นไหม งานแมวเออขาดแคลนพอดี ชั้นที่แปด เริ่ม มา มันจะเริ่มยากแล้วหลังจากตรงเนี้ยเหมือนกัน ส่วน โอเคไม่ติดเลทมั้ง มาน้องคาริเซ่เคลียร์มันหมูป่าแค่นี้อุตส่าห์ผ่านมาแล้วต้องชนะ เอเนลผลักหน่อย ผลัก สุดยอด อาก โดน knockback ปับเข้าไปน้องคาริเซ่ดีมากเหลืออีกชีวิตหนึ่งมัน อี ขอสัก damage หนึ่งไทเป โอ้น้องมิกุดีเวฟเลยเมื่อกี้ อี damage ของตี้นี้น่ะมันรุนแรงนะเจ้ารับไหวเหรอ ชนะ ถึงแม้จะพูดช้าไปไหนได้ เจ็ดอู้นี่ของดีนี่ของดีเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดแสนนะเมื่อกี้เจ็ดแสนห้าไหม ของดีของดี ถือว่าไว้อัพทางด้านของ จิ้งจอกแล้วกัน มาขั้นที่เก้านี่แหละ ยากแล้วทีนี้เลยไอ้ไอ้แมวน้ำที่มันถือแป้มแป้มหยุดอะ โคตรน่าเกลียด มาน้องครับลิเซ่ลุยสวย มันยังไม่เสริม damage เหรอ ไม่น้องคาริเซ่โดนตบไม่ น้องคาริเซ่ อี ไม่ อ่าน้องคาริเซ่ไปแล้วเออทำนะเออสวยระยะน้องคาตานะยังไหวอยู่ ไม่มีนี่มันจังไรอ่ะ ตบตีฆ่าได้ไงกันอู้หูไม่โดนนั่นด้วย <laughs> ป้าย จะไหวไหมเนาะทานี้นะ เออโอ้จิเป่งนั่นมาเสริม damage ลีโอไป อี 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 นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น ตบไปหมีนี่ให้ได้ ชาวคณะหมูกรอบทั้งหลาย เออไม่ใช่ไม่ใช่ตีฮาเลมเออทางนี้ ชิเป่งละเออไม่ไหวน้องเอเนล ไม่โฮลี่คอปไทยชื่ออะไรนะลืมแล้วโอ้เอเนลไปแล้วว่ะ เอาไงทีนี้มาตบบ้าน ไม่โอ้ไม่ตบทีละสองหมื่นโคตรแรงโอ้โอ้เยี่ยมโฮลี่คอปไทเป ไทยชื่ออะไรเนี่ย ไปจบบาสโต yes โอ้ ตืด น้องคาริเซ่ เคียโอ้อาโอ้สุสล็อต มีแต่งงาน ถามจริงแปลว่าเจ้าสาวเองตัวสีดำนั่นใช่ไหม <laughs> โอ้มันตบคณะเรียบเลย โอ้โคตรอนาถชีวิตเลยโอ้น้องมิกูไปแล้วอ่ะโฮลี่คอปไปแล้ว โอ้ แพ้โอ้มันตบโคตรแรงเลย โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอช พี บอสแปดสิบแปด เอาอะไรไปสู้เนี่ย ขอเปลี่ยนเซตแล้วกันนะ เออผมเคยเล่นเซตผมเล่นเคยเล่นผ่านด้วยเซตนี้เหรอ โอ้สุดยอดจริงๆชีวิตเมื่อก่อน จังไร โอเคมาตาที่เก้าวะปลามรอบนี้ จะแก้แค้นให้เซตให้ตี้ของฮาเร็มข้าเองเอเนลตัวแทน เอเนลคือตัวแทนของตี้ฮาเร็มในรอบนี้ที่จะมาร่วมสู้กับการสู้กับไอหมีจังไรแล้วก็ไอกอริลล่าชุดแต่งงานนะ บอกเลยแค่ลูมิน่าลงสนามเจ้าก็ต้องแพ้ เข้าใจไหม มันไม่เข้าใจหรอกอีอีเสริมรถไฟด้วยเป็นไง รถไฟผมไม่รู้ damage เท่าไหร่แต่ที่รู้ๆคือมันก็น่าจะกวนตีนนะ <laughs> เออนี่สี combo ที่แท้ true เทพเทรจริงๆเลย อีอันนึงชนอันนึงเข้าข้างใน เออสวยไหมอีทอร์นาโด ทอร์นาโดผมอัพทางด้านค่าพรสวรรค์มาก็คือระดับ A แล้วนะ ยังขาดอีก นี่ถึงแม้ไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ที่รู้คือตัวนี้โจมตีไกลมากเลยชอบมาก แต่รถไฟอยากลองเล่นดู ไปเลยรถไฟ อี เอเนล มาเร็วๆ เดี๋ยวติดไอพ่นข้างหลังด้วยเอาไหมเนี่ย จะได้แบบว่าพุ่งไวขึ้น หยุดไป <laughs> อ่าเป็นหน้าที่เชิดชูจริงๆเลย อีโอ้โห เออ เอเนลผลักให้หน่อย สวย ระเบิด มา เอ็กซ์ยังไม่ทัน ท่าเหมือนท่า <laughs> คิดถึงท่าของเมกุมินเลย ไอตัว ตัวไอระเบิดแมกมาเนี่ย มา Explosion บายเอเนลผลักสวยงามเหลือเกิน เออ สล็อตเกินเดินแล้วรอบหนึ่ง แต่กับสล็อตมันเดินไวอ่ะ เอเนลช่วยผลักอีกทีได้ไหม ขอ เออ นานแน่นอนเลยตอนนี้ อี นี่ขนาดนั้นแล้วเนี่ย นี่ขนาดผมอัพมาเออยังขาดสมบัติของจักรวรรดิสามอยู่เลย <laughs> ยากมากเลยเนี่ยไอ้ด่านเนี่ย เอ้ยถ้าถามว่าชนะไหมผมว่าชนะนะ อ้าว เออชนะด้วย โอเค บอสไปแล้ว ได้ ยากมากเลย อี yes ชั้นที่เก้าเสร็จสิ้น มา ถึงเวลา เราจะมาคุยกันที่คลิปนี้ มาแล้ว แกน่ะทำอะไรเอาไว้ เจอตรู เป็นไง มันอู้มันกัดสองดอก เอ็นเกิดใหม่เลยอะ knockback ไปก่อน ถ้าลูมิน่าลงสนามได้ ทุกอย่างต้องจบแน่ อี ขอแค่ลูมิน่ามาเท่านั้น หยุดเวลามันเอาไว้กับ knockback มัน อี อี เออ ดีมาก แมวท่องเที่ยว เออ แคนแคนตกไม่โดนนะ สุดยอดมาก แมวดาวเทียมไม่มันมาสองตัวแล้ว โอ้ มันมาสามตัวเลย โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ โอ้ แคนแคนสวย โอ้ เสริมแกร่งเออ ลูมิน่า มา เฮ้ย ลูมิน่ากันทันทันทัน โอเค เอาส้นเท้าตบมันก่อน ลีโอไปก่อนดอกหนึ่ง ลดทอนไป แกต้องแพ้ดันนี้ ส้นเท้าไปดอกหนึ่ง มา แมวดาวเทียมรัวๆ จังหวะนี้ ต้องแมวดาวเทียมแล้วอะ แมวดาวเทียมโดนกัดสองรอบแล้ว โอ้ ลูมิน่า อู้ อู้ โคตรแรง มันกัด มันกัดลูมิน่า ลูมิน่ากระเด็นด้วย ลูมิน่าอึดบ้าคลั่งกับเอเลี่ยนด้วยนะ มันกัดกระเด็น โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ฮ่า อย่างนั้นสินะใช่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  ด่านนี้ผมไม่ยอมผมไม่ยอม <laughs> ผมไม่ยอมแพ้ด่านนี้มาถึงเวลาคริส มา คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะ ผมว่าความหวังของผมน่าจะเป็นแมวหมัดนะ เออ มีความสามารถก็คือทางด้านของการลดทอนแล้วก็ฟาดฟัน ผมว่าความหวังคือตัวนี้เลยเปิดแม็กกับ sniper ไปก่อนนะ มา ยากแล้วทีนี้ มา ด่านนี้บอกเลยว่าต้องชนะถ้าไม่ชนะ เอ้ยเสียชื่อใช่ไหม เออจริงไป sniper จิ๋ว mini snipe สุดยอด mini snipe slow อะ มันกัดสองทีแล้วมันเกิดใหม่อ่ะโอ้ เออสวยลูมิน่าลดทอนมันอี สวยงามไปเนื่องจากด่านนี้ลูมิน่าเปิดก่อนนะเราจะ knockback มันเพราะว่าลูมิน่าผมมาแล้ว แล้วทีนี้เราจะ knockback ให้กระเด็น อีโอ้เฮ้ยมันกัดเฮ้ยมันกัดหมัดมวยไม่ตาย ดีเยี่ยม เยี่ยมจริงเลย เออฟาดฟันไป ลดทอนไป แกโดนสถานะแล้วตอนนี้ อืม เออหยุดเวลาไปด้วยเออเป็นไงเออ มาส่งใครดิเอาเอเนลมาก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเอเนลเนี่ยน่าเป็นตัว knockback ที่ดีเพราะว่ามันมากันเป็นกลุ่มใช่ไหมเอเนลโจมตีพื้นที่มันจะ knockback ได้แบบเป็นอา knockback แบบรวม มา ถ้าเราเอาทางด้านของหมัดมวยมามันจะโจมตีสามครั้งแต่ว่ามันก็ knockback มัน knockback ได้แต่ว่าถ้า เป็นเอเนลมันจะ knockback ได้แบบพื้นที่เลย เออสวยงาม มา ขอค่ายตัวแรกที่มันมากัดป้อมก่อนไหมมีไหม ใช่ตัวนั้นเปล่า น่าใช่แหละ เออ <laughs> มันมันไม่ใช่แก้แค้นที่ป้อมนะแก้แค้นที่ตัวละครเนี่ย เออยังยื้อได้อยู่ ยังยังไหวอยู่ ไป ส่งรัวๆลูมิน่าจะ cooldown อีกครั้งเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์เก็บตังค์ไว้ก่อนนะเผื่อไว้เออลูมิน่ามา ต้องตาตานี้ต้องยื้อไว้อะ แบบเพราะจำได้ผมถ้าผมจะไม่ผิดนะ รอบที่แล้วที่ผมดูอะมันมีบอสไอ ไอบันบันเอเลี่ยน กับเอ่ออะไรวะตอนที่ผมดูรอบที่แล้วอะ เออจำได้ความแค้นไม่ลืมอะผมบอกเลย เฮ้ยไหนสองตัวละครมาอีกเด้ จะได้หาตังค์เยอะมา โอ้โหเป็นกวินหยุดเวลาไว้ เออไปไปไปตามเทียมรัวๆจังหวะนี้ มาโอ้ knockback เออมาแล้วโอ้ โอ้ <laughs> ไอ้บันบันนี่มันตีเวฟเลยนะประเด็นเนี่ย ดีเนี่ยโอ้โหเอเนล เอเนลผมต้านเวฟได้เพราะว่าผมอัพไปแล้ว เออโวเคโนลูมิน่าไปแล้วชิบหายแล้วคณะหมู่บ้านแล้วตังไม่อัพตังไม่พอในการซื้อลูมิน่าด้วย เออไว้โวเคโน ฟิวบุ่ม โอ้ตังไม่พอ แคนแคนเออทันไหม เออ <laughs> ยังทันเว้ยสวยงามเลิกเกอะ อืม โอ้โหพีบอสเหลือหนึ่งร้อย โอ้ตานี้ไม่ยุ่งแล้ว <laughs> หมดกำลังใจ พ่อด่านนี้ผมไม่รู้จักมัน ไปไปไป ผมไม่รู้จักด่านนี้ผมไม่เคยมาเล่นด้วย โอเค โอ้ยตายเด้อโอ้ย จะสู้ยังไงเนี่ยด่านนี้เอาเป็นว่า เราไม่เคยมาเล่นด่านนี้ละกันไปไปติดปิดคลิปคลิปไปจบจบ